เขาก็บอกว่า หมายเลขเนี้ย อีก1 เดือน อีก1 เดือนจะถูกระงับการใช้ค่ะ
เรา
แล้วก็ค่ะอย่างเดียวเลย
นานนะครับผมเจอ 2
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็บอกว่า เราก็บอกว่า ระงับไปเลยค่ะไม่ได้จ่ายมา3 เดือนแล้วค่ะขอบคุณนะคะ เราก็วางหูจบ ก็คือเรารู้ตัวเราเองอยู่เนาะป๋าเนียนเคยโดน นะคะ
บ้านเสียไปตั้งเท่าไหร่
นั่นแหละโดนแล้วตังค์ออกจากบัญชีไปเลยนะดีว่ามีบัญชีมีตังค์น้อยณตอนนั้นยังไม่รู้แต่โทรศัพท์มาหาเราเรื่องของภาษีขอทำไอ้นี่ไงขายของเนาะอันนี้ก็บอกเราต้องเล่าสู่กันฟังเพราะว่าอะไรไหมเราก็กลัวว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่ สะดวกกว่า เราไม่
ปลอดภัยโทรศัพท์หายก็ไม่เสียดายแล้ว
โอ้ใช่ใช่เขาบอกเอางี้ เราโทรไปอุบล บอกไปทำบัตรเครดิตอยู่ที่นู่นเขาบอกอย่างนี้จริงๆแล้วมันต้องไปจับนู่นเลยจับอีกคนทำมาเจ้าหน้าที่อ่ะไม่ต้องมายุ่งกับเรา
จับคนโทร
กดดอกจัน139สี่เหลี่ยม1โทรออกครับ ป้องกันเบอร์โทรที่โทรจากเมืองนอกเข้ามาในมือถือ
ใช่มันจะมีเลข2 แถวถามสาวว่ามีเฮ้ยสามดูดิบวกนะแล้วก็เลข
บวกข้างหน้าว่าบวกนะคือ
อีกแถวนึงยังไม่หมดเลยข้างล่างยังมีอีกแถวนึงอย่างเงี้ยเราก็ไม่รับแต่อย่างนั้นไม่รับแน่นอนนะคะมีบวกข้างหน้ามาไม่รับแน่นอน
ใช่ call center แน่นอน
แต่ถ้าบางทีมันเป็นเบอร์080 061หรืออะไรอย่างงี้ไงเราก็เนาะมันอาจจะมีเบอร์หลุด
ได้
ได้ครับผมมาติดไว้นะครับ
6:30เช้า
โอเคครับ
โทรมาแต่เช้าเลยเราไม่พูดมันก็ไม่พูด เขาบอกว่าพี่สมพรใช่พี่สมพรไหมคะใช่ผมเขมชาติเองบอกจะบ้าเหรอและเองก็เงียบข้าก็เงียบ
ต่างคนต่างระวัง
ใช่ต่างคนต่างระวังเขาโทรมาก็บอกอะไรทำไมเบอร์ไม่โชว์บอกอ๋อเราเปลี่ยนเบอร์เราเปลี่ยนโทรศัพท์อ่ะเนี่ยอันนี้ก็จะมีเราก็จะมีเทคนิคเนาะ
ทีหลังโทรมายังไม่รับเลย ผมบอกย้าย ได้
ทีนี้มีหลายคนนะคะในกลุ่มอปมชของเราเนี่ยอาจจะเป็นคนอดีตคนปัจจุบันอยากได้ก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะตัวเอง อยากเป็นพิธีกร อยากพูดเป็นไม่ใช่พูดได้ทุกวันนี้เราพูดได้กันใช่ไหมคะทำยังไงเราถึงพอถึงเวลามาแล้วเนี่ยงานเนี้ยเขาจะบอกโอ้โหอยู่ระดับพื้นที่เนี่ยเขาต้องเชิญให้เราไปทำหน้าที่พิธีกรช่วย เขาอาจจะไม่มีใคร บางครั้งบางเรื่องเนี่ยเราพอเราได้ยินพิธีกรพูดเนี่ย นะคะเดี๋ยวก็นะคะมาได้บอกกันเราจดถ้าเราจด checklist เนาะมันคือขยะ แต่ถ้าเกิดเราได้มีการฝึกนะคะเราได้มีการฝึกเราก่อนเราเป็นก่อน นะเราอยากที่จะ พัฒนาตัวเราเอง ให้เขียนลงไปที่ด้านหลังของกระดาษแผ่นเมื่อกี้เนี่ย สนใจอยากที่จะอบรมด้านอะไร สนใจที่อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนักประชาสัมพันธ์ นะคะนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เขาเห็นตัวตนของเราคือแน่นอนสมพรก็ยังพัฒนาอยู่ยังต้องไปอบรมอยู่ เขาเรียกไปอบรมอะไรที่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราไปอย่างน้อยๆเราได้ประสบการณ์เราได้เพื่อนใหม่นะคะเนี่ยน้องทิพย์ก็ชวนมาวันพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ที่ของ
เทศบาลของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน
พัฒนาฝีมือแรงงาน
ปลูกผักออร์แกนิ
เขาจะพาไปดูที่
เทศบาลท่าช้าง
ท่าช้าง เป็นเรื่องของการพัฒนา แล้วเขาก็ส่งไฟล์ตรงนั้นมาพอดีผอ.ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย แกเคยอยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ราชบุรี
อ๋อ
นู่นก็เป็นลูกน้องของพี่เป้าซึ่งเกษียณไปแล้วพี่เป้าก็เลยบอกว่ามานี่เลยพี่สมพรอยู่ที่นี่
อ๋อ อ๋อ เออ
แล้วเขาก็ทักมาเขาบอกตายแล้วเราจะจำเขาได้ไหมเนี่ยคือต่างคนต่างอ้วนบึ้มมานะ
ผอโบ
น้องก็อ้วนเราก็อ้วนนะต่างคนก็ต่างเลยแต่ถึงเวลามาปุ๊บก็จะจำกันได้นะคะก็มาก็บอกว่าเขาก็หวังพึ่งเราเพราะเราคนที่นี่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราก็ไปเป็นลูกศิษย์ที่สถาบันนี่แหละอบรมเย็บผ้าครูแดงก็ไปอบรมเย็บผ้า
ผอโบ
มีไปเรียนอังกะลุงนะคะตรงไหนที่มีอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถจะพัฒนาตัวเราเองได้เราก็ไป ทำระดับหมู่บ้านถ้าสมมุติเราไม่สะดวกที่จะไปไหนไกลเราก็ทำระดับหมู่บ้านทำระดับตำบลทำระดับอำเภอ แล้วก็ ทำระดับจังหวัดนะคะถ้าใครพร้อมเหมือนป่าเนียนนะเห็นไหมป่าเนียนไปถึงระดับประเทศเลย บินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยไปบินไปใต้อย่างเงี้ย เขาไปดูไอ้โครงการอะไรนะ ความมั่นคงปลอดภัยอ่ะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อ่ะเราก็เกณฑ์คนเลยแต่เราไม่ไปถามว่ากลัวไหมกลัว ไม่ไปใครสนใจอยากไปมาเลยค่ะมาลงชื่อ ไปใครอยากไปไปเลยไป เขาก็ไปมารอดกลับมามันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อยากให้แต่ละท่านเนี่ยได้รู้อ่ะแล้วก็มันก็จะมีกิจกรรมนะคะมีกิจกรรม เรามีคนที่จะนำรางวัลมาให้เราแล้วอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับสองสาวคนสวยของเราก่อนนู่นหันกลับไป น้องน้ำ นะกับผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาใบลงทะเบียนมาเซ็นตามโต๊ะแล้วแหละ
9 โมงครึ่งมา
หัวหน้าพรุ่งนี้
22 ใช่ไหม
เขา
หัวหน้า
ให้เราคุยกันก่อน
พรุ่งนี้ถ้าใครสนใจที่เทศบาลท่าช้างก็ยังเชิญได้นะ10 โมงเช้าที่ไปดูผักปลูกผักนะคะ ท่านใดใกล้อ่ะ
เดี๋ยว ลงไปในอปมชเอ้ยเราลงแล้วเอาเราลงให้ใช่เราลงให้อปมชแล้วนะ
กี่โมงนะพี่10 โมง
10โมงเช้าตรงข้ามเทศบาลท่าช้างจะเป็นปลูกผักออร์แกนิก ครบวงจรอ่ะ
ลองไปดูเนาะเพราะว่าคือมันอาจจะมีอะไรดีดี
แบบไฮโดรลิกลองไปทำ ใช่มาปรับเอา
แล้วก็มาปรับเอาเราปรับไปใช้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอปมชของเราก็มีการสัญจร ครบ7อำเภอไปแล้วรอบนี้มาเดี๋ยวต้องมา mark กันแล้วว่าพออันนี้วันนี้เสร็จเดือนหน้าไปไหน อำเภอไหนจะรับไป แล้วก็ค่อยไปพาเพื่อนไป สิ่งที่เราจะฝากอปมชนะคะก็คือ บางท่านอย่างที่บอกไม่สะดวกในการที่จะมาระดับจังหวัด แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสัญจรที่อำเภอขอให้งัดร่างตัวเองออกมาให้เจอกันระดับอำเภอให้ได้ จะได้แบบว่าเปลี่ยนใจบางคนเปลี่ยนใจเลยนะเดิมเลยบอกว่าไม่ได้เลยไม่สามารถเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ สามารถที่จะออกมาทำหน้าที่ได้ ก็ใช้วิธีการใครอยู่ใกล้ใครก็เกี่ยวกันมาหิ้วกันมา
ที่จะหิ้วมาสักคนก็เกรงใจ